สวัสดีครับ Bunyat Khamprapa เสนอ ภาพเก่าชาวจันทบุรี ระหว่างปีพ.ศ. 2478 ถึงปีพ.ศ. 2480 ภาพโดยดร.โรเบิร์ต ลาริมอร์ เพนเดิลตัน นักวิทยาศาสตร์ทางดินและการเกษตร ชาวอเมริกัน ซึ่งเข้ามาปฏิบัติงานในฐานะที่ปรึกษาของกรมเกษตรและการประมง กระทรวงเกษตราธิการในขณะนั้น เชิญย้อนอดีตรับชมไปด้วยกันครับ ภาพที่ 1 ชาวบ้านเคี่ยวน้ำตาลจากอ้อย ที่ตำบลเขาวัว อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี เมื่อวันที่ 18 มกราคม พ.ศ. 2480 ภาพที่ 2 ผู้ชายกำลังตัดศิลาแลงที่บ้านหินดาด ตำบลเขาวัว อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี เมื่อวันที่ 18 มกราคม พ.ศ. 2480 ภาพที่ 3 งานศาลเจ้าหนองปลือ ตำบลเขาวัว อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี เมื่อวันที่ 29 สิงหาคม พ.ศ. 2480 ภาพที่ 4 เด็กๆที่บ้านหนองปลือ ตำบลเขาวัว อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี เมื่อวันที่ 29 สิงหาคม พ.ศ. 2480 ภาพที่ 5 คนงานตากพริกไทยดำเพื่อผึ่งแดดให้แห้ง ที่ตลาดท่าใหม่ อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี ภาพที่ 6 หญิงแม่กำลังเตรียมปลูกต้นกก ระหว่างเส้นทางเขาวัวจันทบุรี เมื่อวันที่ 13 เมษายน พ.ศ. 2479 ภาพที่ 7 ชาวบ้านกำลังทดลองขุดหาพลอยในหลุมเก่าที่ตำบลเขาวัว อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี เมื่อวันที่ 14 เมษายน พ.ศ. 2479 ภาพที่ 8 บ้านเศรษฐีผู้มีอันจะกินที่ตำบลเขาวัว อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี เมื่อวันที่ 14 เมษายน พ.ศ. 2479 ภาพที่ 9 แม่หญิงเมืองจันทบุรีที่ตำบลเขาวัวอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี เมื่อวันที่ 22 เมษายน พ.ศ. 2479 ภาพที่ 10 ครอบครัวทำสวนพริกไทยอยู่พร้อมกันที่ตำบลเขาวัวอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน พ.ศ. 2478 ภาพที่ 11 ชุมชนเก่าทางตะวันออกของบ้านอ่างอำเภอมะขามจันทบุรีเมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายน พ.ศ. 2478 ภาพที่ 12 ชุมชนริมแม่น้ำจันทบูรณ์อำเภอเมืองจันทบุรีเมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายน พ.ศ. 2478 ภาพที่ 13 คนงานกำลังใช้มือกดยางพาราสวนของพระยาแพทย์พงษาบ้านอ่างอำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีเมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายน พ.ศ. 2478 ภาพที่ 14 กกที่ย้อมสีแล้วนำเส้นมาผึ่งแดดให้แห้งที่จังหวัดจันทบุรีเมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายน พ.ศ. 2478 ภาพที่ 15 โบสถ์ที่วัดตำบลบางกะจะอำเภอเมืองจันทบุรี เมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายน พ.ศ. 2478 และภาพที่ 16 ซึ่งเป็นภาพสุดท้ายต้นทุเรียนปลูกได้ 2 ปีที่จังหวัดจันทบุรีเมื่อปีพ.ศ. 2478 ขอบคุณที่ติดตามและรับชม โปรดติดตามตอนต่อไป สวัสดีครับ